สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้มาเจอกับช่องยุพา easyMom อีกแล้วนะคะ วันนี้ตัวดิฉันมีนัดกับหมอนะคะ ที่จะไปฉีดวัคซีนเราก็เตรียม Pass ของเราไปด้วยนะคะ คือสมุดจด การฉีดวัคซีนของเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าใครมาอยู่เยอรมันแล้วได้ฉีด วัคซีนของที่นี่ก็จะต้องมีสมุดเล่มเหลืองอันนี้ด้วยนะคะ คือหมอโทรมานัดเมื่อวานนะคะ ว่าให้ไปวันนี้นะคะบ่ายโมงนะคะ มีนัดกับหมอที่เราจะไปฉีดวัคซีนเข็มแรกของยุพา easyMom นั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะมาดูผลข้างเคียงกันนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะเข็มแรกจะมีไข้ไหมจะปวดแขนจะมีอาการอย่างอื่น พ่วงมาด้วยหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ งั้นเราต้องรีบไปกันแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวไปไม่ทันนัดหมอฝนก็จะตกนะคะ3ฤดูในวันเดียวอีกแล้วนะคะ ที่เยอรมันไปกันนะคะ
Da einfach mal so weg. Bitte schön. Dann bitte ein bisschen schlafen, früher schlafen gehen, ausruhen, schonen. Wenn der Arm dick
ทุกคนฉีดเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าต้องรออีก15 นาทีก็ดูผลนะคะว่าจะมีผลข้างเคียงอะไรบ้างเนาะก็ต้องรอ เพราะว่าถ่ายนานก็ไม่ได้เกรงใจผู้หญิงที่เขานั่งอยู่ด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน easyMom ก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เป็นวันที่ 19 ของเดือน 5 นะคะพศ 2021 โควิด 19 นะคะ ได้ฉีดมาแล้วของ BioNTech นะคะ แล้วก็มีวันนัดต่อคือวันที่ 30 เดือน 6 นะคะ เวลาบ่ายโมงอีกเช่นกันนะคะ ก็สำเร็จมาแล้วนะคะทุกคน กับเข็มแรกเนาะ โอเคค่ะ ทุกคน easyMom ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าไปรออีก 15 นาทีหลังฉีดนะคะ ว่าเผื่อจะดูอาการข้างเคียงว่าจะเกิดอาการที่ว่าร้ายแรงกับเราไหมที่มันเกิดขึ้นหลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ใส่ตั้งเนาะ <laughs> คือ easyMom กับผู้หญิงคนที่นั่งรออยู่ด้วยกันฉีดพร้อมกันนะคะเขาก็ไม่มีอาการใดๆเนาะเขาแค่บ่นว่าปวดแขนนิดหน่อยแต่ว่า easyMom ไม่ได้มีอาการปวดแขนนะคะ จนกลับมาถึงบ้านตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 2กว่าแล้วนะคะ ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอาการใดๆนะคะ แต่หมอเขาก็จะอธิบายก่อนเนาะผู้ช่วยของหมอคนแรกที่เข้ามาก็จะอธิบายก่อนว่าการฉีดวัคซีนไม่ใช่เป็นการ ช่วยปกป้องผู้อื่นนะคะ แต่เป็นการปกป้องกันตัวเราเองนะคะ เพื่อให้ได้ผลดีที่สุดสำหรับตัวเรา แล้วก็จะมีเข็มที่2ต่อไปนะคะ แล้วก็คือเขาก็จะมีใบกระดาษมาให้นะคะ ที่กับเกี่ยวกันกับอธิบายนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ให้เราอ่านเนาะเขาก็ถามว่าอ่านไหมแต่ก็ไม่ได้อ่านกันนะคะสองคนไม่อยากอ่าน คือหมอผู้หญิงก็พูดให้ฟังนะคะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยคือการดูแลตัวเองนะคะ แต่ว่าไม่ได้ คือผลยังไม่ได้ 100% ว่าเราไปไหนเราก็ยังต้องใส่หน้ากากต้องระวังตัวเองกับผู้อื่นด้วยนะคะ คือคนรอบข้างด้วยนั่นเองไปไหนก็ยังต้องใส่หน้ากากอยู่นะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการดูแลตัวเราเองก็ต้องคือยังใช้ชีวิต ปกติได้นะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งออกไปไหนที่ว่าหมู่คนเยอะๆนะคะ เพราะมันยังก็ไม่ได้ 100% นะคะ ที่จะป้องกันได้นะคะ แต่ว่าจะให้ตัวเราเนี่ย มีภูมิคุ้มกันขึ้นมามากขึ้นนะคะ แล้วหมอผู้ชายก็มาฉีดให้เราทั้งสองคนที่รออยู่ด้วยกัน เขาจะให้เข้าไปในห้องสองคนนะคะ คืออยู่ด้วยกันพอฉีดเสร็จแล้วก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันนะคะ อีกคนนึงก็ คอยดูอีกคนนึงและคอยถามอาการกันนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ easyMom ก็ถามเขาว่าเธอเป็นยังไงบ้างหลังฉีดเขาก็ถามนะคะ easyMom ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าตัวดิฉันเองนี่ก็ยังไม่มีผลข้างเคียงใดๆนะคะ แต่ว่าถ้าหลังฉีดแล้วหมอก็จะอธิบายบอกว่าถ้าเกิดว่ามีอาการผื่นแดงนะคะ หรือว่า extreme ที่ว่าจะเกิดอาการข้างเคียงต่างๆ อย่างปวดหัวอย่างรุนแรงนะคะ มีผื่นแดงขึ้นคัน ตาบวมตัวบวมอย่างนี้นะคะ ก็ต้องรีบไปที่โรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าถ้าปวดหัวนิดหน่อย ปวดแขนรู้สึกว่ามีไข้ก็ให้กินพาราเซตามอลนะคะ ก็นี่คือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในการที่ว่ามีผลข้างเคียงน้อยนิดนะคะ แต่ถ้าผลข้างเคียงมากต้องรีบไปที่โรงพยาบาลนะคะ โอเค ตอนนี้ก็มาอัปเดตกันแค่นี้นะคะ จะอยู่จนถึง 6 โมงเย็นวันนี้นะคะ ว่าตอบอีกไป 2-3 ชั่วโมงเนี่ยจะเป็นยังไงหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ แล้วคอยดูกันอีกเนาะ กลับมาก็หิวเลยนะคะ ก็ขอทอด ไส้กรอกกินก่อนนะคะ ทุกคนไส้กรอกของเยอรมันนะคะ ก็คือแตกแล้วเนาะ <laughs> หิวมากตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ คือกลับมาจาก หาหมอก็ขอกินสัก2อันแล้วกันเนาะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงแล้วเนาะ อย่างที่พูดกันเอาไว้ 6 โมงเศษๆนะคะ ก็อย่างที่ได้พูดกันเอาไว้เนาะว่าเราจะมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะ ว่าผลข้างเคียงในการฉีดวัคซีนวันนี้เป็นยังไงเนาะ ก็ขอเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ เพราะว่าใส่แบบสบายๆอยู่บ้านนะคะ ก็คือเริ่มมีอาการปวดแขนขึ้นมานะคะ ก็คือปวดไม่มากนะคะ แต่ผลข้างเคียงที่ว่าเป็นไข้ที่ตัวดิฉันเองกลัวนะคะ กลัวจะเป็นไข้หรือว่ามีอาการแบบปวดหัวมากอะไรอย่างเงี้ย คือไม่มีนะคะ มีแต่ว่าปวดแขนข้างซ้ายที่ฉีดนะคะ แล้วก็ แผ่นหลังข้างซ้ายนิดนึงนะคะ แต่ว่าจะดูพรุ่งนี้เนาะว่ามันจะปวดเยอะมากน้อยแค่ไหน แต่ก่อนที่จะฉีดหมอเขาก็จะบอกว่าถ้าใครถนัดซ้ายนะคะ ให้ฉีดขวา ถ้าใครถนัดขวาก็ให้ฉีดข้างซ้ายนะคะ เพราะว่าถ้าถนัดข้างใดแล้วไปฉีดเนี่ยในการหลังจากที่มันปวดแขนมันก็จะทำอะไรลำบากนะคะ หลังจากที่รอ 15 นาทีก็ไม่มีผลอะไรเนาะ ก็ที่ได้กลับมาบ้านนะคะ จนถึงตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 5 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็โอเคนะคะ ก็ใส่ดังนะคะ ก็คือดีใจมากถอยๆๆนะคะ ที่ว่าไม่เป็นอะไรนะคะ ไม่เป็นไข้ ไม่มีผลข้างเคียงอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าหมอเขาก็บอกอธิบายนะคะว่า ตั้งแต่แกฉีดให้คนไข้มาของ BioNTech เนี่ยนะคะ ก็มันจะไม่มีผลข้างเคียงอะไรที่ว่ามันร้ายแรงนอกจากว่าปวดแขนมีไข้นิดหน่อยปวดหัวนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นอะไรที่รุนแรงนี่ก็คือเขาต้องให้รีบไปที่โรงพยาบาลเลยนะคะ นั่นก็คือคำแนะนำของหมอนะคะ ก็ไปรออยู่ไม่นานนะคะ ก็คนไข้ก็เยอะอยู่วันนี้ที่เขานัดไปฉีดนะคะ ก็เข็มที่ 2 ก็รอไปเลยเนาะอีก 6 อาทิตย์ แล้วถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะคะ ถ้าก่อนจะไปฉีดก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าตัวดิฉันเองก็มีโรคประจำตัวอยู่นะคะ ก็ยังมั่นใจได้ว่าถ้าฉีดที่นี่ก็คือการดูแลรักษาของหมอเขาก็ไว้ใจได้เนาะ เพราะว่า easyMom ไปฉีดมาแล้วนี่ก็ไม่มีผลข้างเคียงที่ร้ายแรงนะคะ ก็ขอให้ทุกคนที่จะโดนเข็มแรกกันนะคะ ก็ขอให้มีความมั่นใจนะคะ แล้วก็สู้ๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ นี่ก็คือผลสรุปทั้งวันของ easyMom นะคะ ตั้งแต่ไปฉีดวัคซีนมาเข็มแรกนะคะ ก็ดีใจนะคะทุกคนเพราะว่าจะได้ไปใช้ชีวิต ปกติ แต่ว่าปกตินี่หมอก็ไม่ใช่บอกว่าจะ 100%นะคะ แล้วก็ไม่ใช่ไปปกป้องคนรอบข้าง แต่ว่าปกป้องตัวเรานี่ คือคนแรกเพราะว่าที่เราได้ฉีดใช่ไหมคะเขาก็คนรอบข้างที่เราไปไหนคนเยอะๆก็ยังใส่หน้ากากนะคะ แอลกอฮอล์ล้างมืออยู่ดี แล้วก็ต้อง ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าคิดว่าฉีดวัคซีนแล้วคุณจะไปเดินหู้หลั่นล่ามไปเปิดหน้ากากนะคะ แต่ว่าคือจะเข้าไปในร้านอาหารง่ายขึ้น เพราะว่า ถ้าเรามีใบที่ว่าเราฉีดครบ 2 เข็มแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปทำ test ที่หน้าร้าน ไม่ต้องไปทำ Termin หรือว่าอะไรที่ร้านที่เราจะไปช็อปมันก็ยังใช้ชีวิตขึ้นมาได้อีก step หนึ่งที่ว่าสบายนะคะ คือไม่ต้องว่ากังวลเมื่อไหร่จะได้ฉีด เพราะว่าตอนแรกก็กังวลอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าเมื่อไหร่จะถึงตาฉันสักทีเนาะแล้วก็คือใจอยากได้ไบออนเทคมากกว่ายี่ห้ออื่นนะคะ อันนี้คือใจของดิฉันคิดเองก็ได้สมใจนะคะ แต่ว่าที่หมอประจำบ้านเนี่ย เขาก็จะนัดมานะคะ ก็ไม่คิดว่าจะได้เร็วนะคะ เพราะว่าแต่ละหมอก็จะได้วัคซีนมาไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้น easyMom ได้มาตอนนี้ก็คือดีใจมากๆนะคะ โอเค easyMom ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะ ที่กำลังรอฉีดวัคซีนอยู่ หรือใครที่ได้ฉีดแล้วก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ และกับคนที่ยังไม่ได้ฉีดหรือรอคิวอยู่ หรือ ขอใช้ความอดทนหน่อยนะคะ ถ้าอยู่เยอรมันดิฉันคิดว่าคงจะได้ แต่คนที่อยู่เมืองไทย easyMom ก็เอาใจช่วยนะคะ ขอให้ทุกคน ได้ฉีดเร็วได้วัคซีนดีๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนได้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยกันทุกๆคนเลยนะคะ เป็นห่วงทุกคนแล้วก็ ขอให้ทุกคนห่างไกลจากโรคภัยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ